ที่สมัยคือที่ปีก่อนนู้นน่ะเขาจะถามมาอย่างเงี้ย อันนั้นคนไหนที่ไม่พอใจก็คนอย่างเงี้ยเอาลูกน้องมาทำร้ายร่างกาย แล้วก็ตมตีเมืองคล้ายๆมาเฟียอะไรประมาณเนี้ยครับ เนี่ยครับก่อนหน้านี้ก็โดนอย่างเงี้ยครับ คือตอนเนี้ยท่านก็ บอกว่า มาเฟียไก่เนี้ยมาเฟียกลุ่มเนี้ยมันจะมี 20 กว่าคน แล้วก็พาเข้ามาจาก ไอ้พวกนี้มันจะพาเข้ามาจากชายแดนแล้วก็จะเข้ามานี่เมืองกาญจนะนี้ครับ เสร็จแล้วก็ คือถ้าคนไหนที่ไม่ถูกใจอะไรก็ทำร้ายร่างกาย ถ้าว่าไม่เป็นทำตามสัญญาก็จะทำร้ายร่างกายเหมือนกันนะครับ
มาเฟียเนี่ยกลุ่มเนี่ยประมาณมีประมาณ20 กว่าคน
เป็นชาวพม่าด้วยกัน
พม่าด้วยกันนั่นแหละครับพม่าด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าพวกนี้พามาจากชายแดนชายแดนเสร็จแล้วก็ถ้าสมมติเขาทำอะไรมันไม่ทำตามอะไรมันก็แบบให้ลูกน้องลุมประมาณนั้นให้ลูกน้อง
แสดงว่าเป็นมาเฟียชาวพม่าที่มาฝังตัวอยู่ในประเทศไทย
ครับผมแต่ว่าคนไทยมันมีร่วมมือด้วยแต่ว่ามันก็จับไม่มีหลักฐานตัวนั้นนะครับ เราจับได้แต่มาเฟียพม่า แต่ว่าอยู่ข้างหลังมีคนไทยด้วยครับ
นี่มาเฟียไทย ลีดา หัวหน้า
เป็นหัวหน้าครับเป็นหัวหน้า
ชื่ออะไรนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะพวกนี้ทำร้ายร่างกายก็จะมีข้อมูล
ดีเอสอะไร
อย่าเนี่ยได้
อารมณ์
นี่ใครเนี่ย
เนี่ย
ใช่ครับ
พม่า
บูรณาการกันหลายฝ่ายให้ร่วมจับกุม ผู้ที่มีพฤติการ เป็นกลุ่มแก๊งมาเฟียต่างๆเครือข่ายต่างๆ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อถึงกระบวนการค้ามนุษย์ด้วยนะทางเราก็เลยมีการประสานกับทางภูธรพื้นที่นะฮะและทาง DSI รวมถึงกลุ่ม NGO ต่างๆนะจนได้ข้อมูลมาว่า 3 คนนี้นะโดยเฉพาะอย่างที่นายเปงซอเนี่ยเป็นหัวหน้านะ ก็เป็นผู้มีอิทธิพลนะฮะก็มีการตั้งแต่ลักลอบนำคนเข้ามานะครับ แล้วก็ส่งคนลงไป มีการบังคับขู่เข็ญทำร้ายร่างกายนะฮะล่าสุดผู้ต้องหาก็ มาแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.ท่ามะกาจนออกหมายจับนะทั้ง3คนและอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ
အဖွားပွိုက်တမ်းကငါအလုပ်သမားတွေကူညီပေးရတယ်မဆိုင်ဘူးမင်းလောက်လာတယ်
โอเค
တော့လောက်ပါဦး
ကျွန်တော်ဘာမှမသိဘူး။ဆိုတော့မင်းဘီယာနဲ့မင်းတို့ရိတ်ပြီးတော့ဘီယာနဲ့လဲတာဘယ်သူလဲတာ
การสืบสวนของ DSI กับตม.กับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบูรณาการร่วมกันอยู่นะฮะ และ ตรงเนี้ย ก็ไม่ใช่เพิ่งมาทำกันมานานแล้ว แต่ว่ามันทำในทางลับนะครับ จนมาสู่กระบวนการที่จับกุมเมื่อจับกุมได้มีพยานหลักฐานอะไรได้ก็จะ ขยายผลต่อไปนะฮะยังไม่ถึงตรงจุดนั้นแต่ตรงเนี้ยมีการทำร้ายร่างกายกันบาดเจ็บ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เราพยานหลักฐานก็ต้องว่ากันไป ตามกระบวนการของมัน
เท่าที่สืบได้เพราะว่าเขาทำร้ายร่างกายเพราะอะไร
ก็คือไม่อยู่ใน control ของเขา ไม่ปฏิบัติตามที่เขาสั่ง
ยกตัวอย่างเป็นอะไรบ้างนะคะ
อย่างเช่น ให้ไปทำงานไม่ไปหรือจะ อยากจะย้ายไปอยู่โรงงานอื่น ไม่ได้ต้องเป็นโรงงานที่เขาต้องสั่งให้ไปเท่านั้น หรือจะออกนอกพื้นที่ นะครับถ้าจับได้กลับมาก็จะมีการทำร้ายร่างกายเป็นการ ข่มขู่ให้คนอื่นเกรงกลัวด้วย
เรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
ใช่ครับแน่นอนนะฮะ ก็มีกระบวนการตั้งแต่นำพามาก็มี แล้วก็ยังมีการหักค่าใช้จ่าย จากตัวแรงงานโดยไม่เป็นธรรม
คนพวกนี้เขาจะไม่มีคนไทยอยู่เบื้องหลังเขาจะเป็นพม่าทั้งหมดที่ทำอะไรก็ได้ในประเทศไทย
ณเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายหรือพยานเนี่ยให้ชี้เฉพาะกลุ่มนี้ ครับ